สวัสดีครับ วันนี้แดดกำลังนี่ร้อนๆเลยได้ดูที่อีกหนึ่งแปลงนะครับ วันนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่ ติดถนนมานี่ล้อมป่ามันไปนี่20 ไร่ เป็นที่นท4นะครับ โฉนดคุดแดง สวยๆเลยเนี่ยกำลังเตรียมเคลียร์ดินเลยครับ พื้นที่20 ไร่นะครับ ตรงนี้จะปลูกมันนะครับ ปลูกมันพอดีให้เขาเช่าไว้ครับที่ตรงนี้นี่ ยาวไปดูไปตุนนั่นนะ อยู่ตรงนั้นจะมีร่องน้ำอยู่หน่อยนึงระหว่างนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นที่โคกสวยๆเลย นี่นะครับ พื้นที่ ติดถนนใหญ่เลยครับนี่ถนนนี่ไปอย่างนี้ตากฟ้า อันนี้ตาคีหัวหวายโน่นทิวเขาด้านหลัง เขาตาคีด้วยนะครับโน่นวัด ใกล้ๆบ้านคนแล้วครับ สนใจก็โทรหาผมได้นะครับเฮียเชษฐ์ 0939493786 เป็นไงดูพื้นที่ ผมบอกแล้วมีที่หลายแปลงครับวันนี้นี่ สวยๆเลยเนี่ย โน่นไปถึงโน่นเลยนะครับ สนใจก็โทรหาได้นะครับ พื้นที่อำเภอตาคีนครสวรรค์ ครับเฮียเชษฐ์ 0939493786นี่นะครับนี่พื้นที่จะยาวหน่อย หน้ากว้างแค่นี้นะครับนี่หน้ากว้างสัก15 เมตรนี่ แต่ลึกไปนู่นนะครับ ไกลมากโอเค แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูแปลงอื่นกันอีก อันนี้พื้นที่เนี่ยผมให้เขาเช่านะครับเนี่ยให้เขาเช่า ใครสนใจก็ขาย นะครับโฉนดนท4นะครับคุดแดงคุดแดง ดูเป็นไงดินดำปี้ครับ สวัสดีครับ